สวัสดีครับคุณนาวินครับ
สวัสดีครับคุณอมรินทร์
ไม่ได้เจอกันหลายสัปดาห์สบายดีนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับต่างคนก็ต่างมีภารกิจนะครับผมก็งานเข้าพอสมควร <laughs> โอเคครับวันนี้มาเริ่มเลยนะครับถ้างั้น
ครับผม ก็ ภาพรวมราคายางท้องถิ่นก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์14 ถึงวันที่ 18 เดือน 10 นะครับ 67
ครับ
ยางก้อนสดนะครับ ยางก้อนสด ซื้อขายกันอยู่ 29 บาทบวกลบนะครับ ยางก้อนพักชั่วโมงนะครับ ซื้อขายกันอยู่ 30 บาทบวกลบครับ ยางก้อนพักคืนนะครับประมูลกันอยู่นะครับ37 บวกลบนะครับ37 บาทบวกลบ ยางก้อนพักคืนทับกระสอบนะครับจะอยู่ที่38 บาทบวกลบนะครับ ยางก้อนรีดเคฟนะครับจะอยู่ที่38 บาทบวกลบนะครับ
ครับ
ยางเครปหมาดตัดลานนะครับอยู่ที่42 บวก ส่วน ยางประมูลก้อนแห้งขุนหารนะครับเมื่อวันที่ 10 เดือน 10 นะครับ ประมูลอยู่ 46.73 รอบก่อนนะครับอยู่ 48.33 บาทนะครับคุณอมรินทร์
ครับผม
คุณอมรินทร์เสริมเรื่องน้ำยางไหมครับ
ครับครับมีครับสมาคมน้ำยางข้นไทยนะครับเมื่อวันที่12ตุลาคมสัปดาห์ที่แล้วนะครับ อยู่ที่78บาทต่อกิโลกรัมเป็นน้ำยางข้น 100% นะครับส่วนสัปดาห์นี้นะครับ 76.70 บาท ต่อกิโลกรัมนะครับคิดเป็น 26.85 บาทสำหรับน้ำยางสด 30% แล้วก็ราคาส่งออกนะครับสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ 1,780 เหรียญต่อตันนะครับสัปดาห์นี้อยู่ที่ 1,720 เหรียญต่อตัน สำหรับราคาน้ำยางข้น 60% นะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 56.91 บาท ต่อกิโลกรัมครับ ครับผมเชิญคุณนาวินต่อครับ
ต่อไปไปดูภาพรวมราคาโรงงานนะครับ DRC 100% นะครับ
ครับ
น้ำยางสดนะครับเปิดอยู่75 บาทบวกลบนะครับ ยางก้อนสดนะครับโรงงานเปิดอยู่58 บาทบวกลบครับ
ครับ
ส่วนยางเครปนะครับจะอยู่ที่59 บาทบวกลบ ยางแผ่นดิบนะครับอยู่ที่79 บาทบวกลบส่วนยาง แผ่นลมควันนะครับอยู่ที่80 บาทบวกลบครับคุณอมรินทร์
ครับผมตลาดต่างประเทศต่อเลยไหมครับ
ครับต่อไปเราไปดูภาพรวม ตลาดล่วงหน้าต่างประเทศนะครับ เราไปดูที่ค่าเงินเยนก่อนนะครับ
ครับ
ค่าเงินเยนนะครับ ผมอธิบายก่อนผมจะเปรียบเทียบก็คือจันทร์กับศุกร์นะครับผม
ครับ
เปิดตลาดจันทร์แล้วก็ปิดเย็นวันศุกร์
ครับ
ค่าเงินเยนนะครับเปิดตลาดเมื่อวันจันทร์อยู่ 149.23 นะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ 149.48 นะครับ ค่าเงินเยนนี่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ 0.2 เยนต่อดอลลาร์นะครับ
ครับ
ส่วนค่าเงินบาทนะครับ เปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 33.21 นะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ 33 บาทจุด09นะครับ ปรับตัวลดลงนะครับ 0.12 สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ ค่าเงินบาท
ครับ
ส่วนทองคำนะครับ COMEX นะครับ เปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 2,662.7 นะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ อยู่ 2,736.4 นะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ 73.7 ดอลลาร์ต่อออนซ์
ครับตอนนี้ทองคำสูงมากๆนะครับ
ใช่ครับ ทองคำ
ส่วนในเมืองไทย ครับผมในเมืองไทยราคาทองคำแท่งนะครับ 96.5% รับซื้อบาทละ 42,450 ขายบาทละ 42,550 บาท ครับเชิญครับ
ครับผม ต่อไปเราไปดูตลาดล่วงหน้าต่างประเทศนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ JPX นะครับ โตคอมหรือ JPX นะครับ เปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 395 นะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ 393.7 นะครับ ปรับตัวลดลงนะครับ 1.3 เยนต่อกิโลครับผม ส่วนยาง TSR 20 สิงคโปร์นะครับ เปิดเมื่อวันจันทร์นะครับ 198.8 นะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์ 201.7 ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ 2.9 เซนต่อกิโลครับผม ยาง TSR 20 สิงคโปร์ครับ
ครับ ครับ
ส่วนเศษยางจีนนะครับ เปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 14,140 นะครับ ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ 14,170 นะครับ เศษยางจีนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้น 30 หยวนต่อตันครับ ต่อไปยางแผ่นจีนนะครับ เปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 18,180 ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ 18,105 ยางแผ่นจีนนี้ปรับตัวลดลงนะครับ 75 หยวนต่อตัน
ครับ
ส่วนยาง BR หรือยางสังเคราะห์นะครับ เปิดเมื่อวันจันทร์อยู่ 15,640 ปิดเมื่อวันศุกร์นะครับ 15,170 ยางสังเคราะห์นี้ปรับตัวลดลงนะครับ 470 หยวนต่อตันครับ คุณอมรินทร์
เรามาดูราคา ล่วงหน้า 3 เดือนนะครับของตลาด JPX ที่ญี่ปุ่นนะครับ ส่งมอบปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนตุลาคม อยู่ที่ 94.26 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ส่งมอบปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ 90.94 บาทต่อกิโลกรัม ปลายเดือนธันวาคม 88.99 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ส่งมอบเดือนมิถุนาปีหน้านะครับ 86.06 บาทต่อกิโลกรัม ครับส่วนชาร์ตราคาก็ ออกจากด้านข้างนะครับช่วง2เดือนมานี้นะครับตั้งแต่ พีคประมาณปลายเดือน กันยายนนะครับแล้วก็ลดลงมานิดหน่อยแล้วก็ออกด้านข้าง ครับราคาน้ำมันเป็นไงครับคุณนาวินครับ
ราคาน้ำมันนะครับ ล่าสุดของตลาด Brent นะครับ อยู่ที่ 73.17 ดอลลาร์นะครับผมต่อบาร์เรล
ครับ
ส่วนน้ำมัน Dubai นะครับ
ครับ
74.66 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับคุณอมรินทร์อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ
ครับ
ที่ตลาดเมื่อวันศุกร์
แล้วก็ West Texas 69.22
ครับ
ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ
ใช่ครับ
ครับก็ถ้างั้นผมขออนุญาตเข้าเรื่อง ราคาและตลาดข้าวนะครับไม่ได้รายงานมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับก็ ราคาข้าวขาวไทย 5% นะครับสัปดาห์นี้อยู่ที่600กับ2เหรียญ ต่อตันนะครับครั้งที่แล้วที่ว่ากันที่เราพบกันนี่ก็592เหรียญต่อตันนะครับ ข้าวขาวเวียดนาม 5% 582 เหรียญต่อตัน ปากีสถาน 5% 543 เหรียญต่อตันแล้วก็ข้าวขาวสหรัฐ 4% 772 เหรียญต่อตันนะครับ ก็มีเฉพาะข้าวปากีที่ลดลงนะครับของคนอื่นก็ ขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ข้าวหอมมะลิไทยนะครับ ช่วงนี้ราคาสูงกว่าคนอื่นเขานะครับอยู่ที่ 1,000 กับ 11 เหรียญต่อตัน ของเวียดนาม 671 เหรียญต่อตันนะครับข้าวหอมเวียดนามแล้วก็ข้าวหอมอินเดียนะครับ990 เหรียญต่อตันปกติอินเดียจะสูงกว่าไทยค่อนข้างมากนะครับ ปากีสถานบัสมาติ 2% 965 เหรียญต่อตันนะครับแล้วก็ข้าวกัมพูชา 945 เหรียญต่อตันนะครับ ราคาข้าวของสมาคมโรงสีข้าวไทยณตลาด ขายส่งกรุงเทพนะครับ ข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 3,350 ถึง 3,500 บาทต่อ 100 กิโลกรัมนะครับ ข้าวขาว 5% อยู่ที่ 1,600 บาทต่อ 100 กิโลกรัม 2 เดือนมานี้ราคาข้าวสารลดลงพอสมควรนะครับแต่ข้าวเปลือกยังทรงๆลดเล็กน้อยนะครับ เดือน สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับ ราคาข้าวเปลือก 1328 บาท ต่อตันส่วนข้าวสารอยู่ที่ 15,110 บาท ต่อตันนะครับแล้วก็ราคารับซื้อ ข้าวเปลือก หอมมะลิ 105 นะครับที่ภาคอีสาน จังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดเดียวที่มีราคาลดลงนะครับจาก 17,000 บาทต่อตันในสัปดาห์ที่แล้วเหลือ 16,800 บาทต่อตันนะครับ ส่วนศรีสะเกษอำนาจเจริญยโสธรบุรีรัมย์สุรินทร์และร้อยเอ็ด ราคาไม่เปลี่ยนนะครับ ศรีสะเกษอยู่ที่ 17,000 อำนาจเจริญ 17,916 ยโสธร 15,600 บุรีรัมย์ 17,500 แล้วก็ร้อยเอ็ด 16,400 บาทต่อตัน ราคาข้าว เปลือกขายส่งที่ตลาดสหรัฐนะครับตลาดชิคาโกนะครับ ส่งมอบเดือนพฤศจิกายนปลายเดือนหน้านะครับราคาที่12บาท2สตางค์ ส่งมอบเดือนมกราคม12บาท15สตางค์และส่งมอบเดือนมีนาคม12บาท15สตางค์ ครับ ส่วนข่าวนะครับก็มีข่าวน่าสนใจอยู่3ข่าวจะนำมาเล่ากันนะครับสัปดาห์นี้ ข่าวแรกนะครับเป็นข่าวที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ได้ พูดถึงการผลักดันนโยบายสหกรณ์ก้าวสู่ปีที่52นะครับในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมส่งเสริมสหกรณ์ประจำปี 2567 ครบรอบ 52 ปีนะครับ ท่านได้บอกว่าทางกระทรวงเนี่ยจะเน้น นำนโยบาย ตลาดนำนวัตกรรมเสริมของกระทรวงนะครับมาใช้ ให้เป็นรูปธรรมนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สมาชิกสหกรณ์โดยจะมีการผลักดันพืชผลการเกษตรเช่นผักผลไม้นะครับ แล้วก็นำระบบการเกษตรแบบแม่นยำสูงหรือฟาร์มเกษตรอัจฉริยะมาใช้ในพื้นที่ นะครับเปลี่ยน Farmer Aging Society สู่ยุคของ Smart Farmer นะครับแล้วก็พยายามนำระบบออนไลน์มาใช้ให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น ครับก็น่าสนใจนะครับนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาการบริหารจัดการผลไม้นะครับครั้งที่ 4 โดยมี รองปลัดกระทรวงเกษตรและผู้บริหารกระทรวงเกษตรเข้าร่วมนะครับ โดยการตั้งเป้าหมายผลิตลำไยคุณภาพมีเกษตรกร 10,000 รายเข้าร่วมครับใน 8 จังหวัดภาคเหนือ ได้แก่เชียงใหม่ลำพูนเชียงรายพะเยาน่าน ลำปางตากและแพร่ โดยเน้นให้เกษตรกรผลิตลำไย สดช่อคุณภาพเกรด AA นะครับ ตลอดห่วงโซ่การผลิตครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมกล่าวถ้อยแถลงพิธีเปิดการประชุม FAO Hand in Hand Investment Forum อันนี้ก็น่าสนใจมากนะครับว่ามันมีเงินลงทุนมาจากหลายแหล่ง เพื่อมาส่งเสริมการ ปรับเปลี่ยนระบบอาหารและเกษตร เพื่อความยั่งยืนและเพื่อเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร นะครับใครสนใจก็ตามหาอ่านได้นะครับ โดยเขาบอกว่าจะมีการขับเคลื่อนด้วย innovative นะครับ competitive และก็ inclusive 3 อย่างหมายความว่า มีนวัตกรรม มีการแข่งขัน มีส่วนร่วมของทุกฝ่ายนะครับ ก็วันนี้มีข่าวแค่นี้ครับคุณนาวินครับ
ครับผม
เป็นสัปดาห์แรกที่กลับมาคุยกันนะครับ ก็คิดว่าสัปดาห์ต่อๆไปก็จะเริ่มกลับมาทำรายการใหม่นะครับ ฝากทุกท่าน
ครับผม
ช่วยติดตามด้วยนะครับ ขออภัยที่หายไปพักใหญ่ ๆ
ครับ
<laughs> เพราะว่า มีภารกิจพอสมควรครับ ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ